สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการตัด ไฟล์เว็บบน Photoshop และลองเอาไปลงใน Dreamweaver อีกทีหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ครับผมขั้นตอนแรกก็คือใช้ อุปกรณ์คือ Slice Tool ตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็ ทำไป ก็คือหลักการมันไม่ได้ยากอะไรเลย คือ คลิกลาก แค่นี้ แล้วก็ทำไป ครบนะ ทำมาเฉพาะตรงที่จะไม่เป็นเมนูนะหรือเรื่องอื่นก็ได้ที่จะใส่ข้อมูลอะไรลงไป นะครับ ก็ผมก็ได้อย่างนี้นะ ก็คือผมตัดได้แล้ว ตัดเสร็จแล้วกด Ctrl Shift Alternate S นะครับ หรืออาจฟังไม่ชัดครับ มาที่ไฟล์ครับ Save for Web นะฮะ ปรับเป็น PNG -24 นะครับ ครับผมแล้วก็ save ไป ก็ เลือกเป็น HTML and image นะครับ เป็น นะครับผม ก็เปิดเลย ครับผมก็ Open File ที่เรา เซฟไปเมื่อกี้ นะครับผม นี่นะครับ ก็เปิดดูได้เลย นี่ครับไฟล์เว็บของเรา นี่คือเว็บของเรานะครับ แต่ที่ว่ายังไม่สามารถคลิกไปไหนได้เนื่องเรายังไม่ใส่ข้อมูลอะไรลงไป นี่นะ นี่ครับ ครับผม คือมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับผมอันนี้ผมคิดว่ามันง่ายมากกว่า ตรงนี้ลบไป ใส่สีขาว
A silent heart decay under the ground, taking the weight of which has yet to be found.
ใส่สี นี่สีอื่นเนาะ
If you could hear me now, why don't you recall?
นะครับเนี่ย ก็นะครับ
I was the
ที่ผมลบไปเมื่อกี้เพื่อยังไง อ่ะเหมือนผมจะใส่อันนี้ ทำไมผมถึงตัดตรงนี้ เพราะผมถึงตัดอย่างนี้เพราะผมจะใส่รูปอะไรลงไปก็ได้ ตรงนี้ผมตัดตรงนี้ตัดนะ เพราะผมจะใส่ข้อมูล ผู้ใช้ไง ตรงนี้ผมตัดผมก็จะใส่สไลด์โชว์ตรงนี้ผมตัดผมก็ใส่ new หรือข่าวข้อมูล อันแรกนี่คือข้อมูลข่าวสารอันนี้สไลด์โชว์อันนี้ก็แนะนำผิดพลาดผมจะใส่รูปผมดึงตัดออก นะครับถ้าผมไม่ตัดออกก็คือใส่ไม่ได้ไม่มีสิทธิ์ที่จะใส่อะไร อ้าวนี่ครับตัดผิดพลาดนะครับไม่เป็นไรไม่แก้คลิปนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆประมาณ4 นาที นะครับ ก็ คลิปต่อไปผมก็ รอติดตามดูกัน วันนี้ EP ที่2ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ